สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาสมาชิกนะครับ มาซ่อมบอร์ด samsung นะครับสองวาล์วนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นสองวาล์วนะ รุ่นเจ้าปัญหานะครับ รุ่นนี้ ทำไมถึงว่าเจ้าปัญหานะครับ เวลามีอะไรช็อตนิดๆหน่อยๆนะครับ มันจะลามไฟ ไฟมันจะลามถึง ถึง ซี พี ยู นะรุ่นนี้ รุ่นนี้เวลาอะไรช็อตนิดๆหน่อยๆนะครับ ไฟมันจะวิ่งมาหา ซี พี ยู ก่อนนะครับ อาการนี้คือ อาการเปิดไม่ติดนะ เดี๋ยวจะซ่อมให้ดู เสียบปลั๊กให้ดูนะ อันนี้ ทดสอบแบบ คร่าวๆก่อนนะ อ่ะตัวสังเกตมิเตอร์เรา อ่ะเดี๋ยวเรา on เครื่องดู อาการมันเปิดไม่ติดนะเขาบอก เปิดขึ้น สังเกตเห็นไหมครับ ไฟมันกระพริบแป๊บเห็นไหมครับ แป๊บ เห็นไหมไฟมันกระพริบอยู่เห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับ แสดงว่ามีอะไรช็อตอยู่นะครับ ไฟกระพริบ ปึ๊บ เอาไฟลงก่อน มันเป็นที่ภาคจ่ายไฟหรือ ตัว ไอ ซี นะครับ เราลอยตัวนี้ออกนะครับ ลอยตัวนี้ออกก่อนนะครับจึ๊ก ลอยออกเสร็จนะครับ ลอยออกเสร็จก็ วัดไฟนะครับ วัดไฟตรงจุดจุดนี้ก่อน มันมีปัญหาที่ภาคจ่ายไฟหรือ ชุด ไอ ซี นะครับ มันจะมีไฟห้าโวลต์กับสิบสองโวลต์นะอยู่ตรงนี้นะ สังเกตของมิเตอร์เรานะครับ เปิด on เครื่องขึ้น วัดไฟนะครับ จุดนี้นะ วัดไฟมันจะมีไฟสิบสองโวลต์กับ ห้าโวลต์อยู่นะครับบวกลบนะ เห็นไหมครับ วัดไฟแล้วมีไฟอยู่นะครับ สิบเอ็ดโวลต์นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นห้าโวลต์นะ สี่จุดเก้า โวลต์เห็นไหมครับ ทำไมครับหลุด อ่าเห็นไหมครับ สี่จุดเก้า โวลต์ อ่า แสดงว่าในส่วนนี้ ไอ ซี Microcontroller นะครับมีปัญหาแน่นอนนะครับเพราะว่าไฟ ชุดชุดไฟมีมีไฟอยู่นะครับรุ่นนี้นะ ชุดไฟมีไฟอยู่นะครับแต่เปิดไม่ติดครับ อันนี้เรียบร้อยนะครับ เอาไฟลงก่อนนะครับอันดับแรก มันจะช็อตที่ไฟสิบสองโวลต์ก่อน ครับ วัดวัดเทียบกาวนะครับวัดเทียบกาวก่อนนะครับ นี่นะ เอาแดงจำกาว กาวไปอยู่กลางนะครับ กาวไปอยู่กลางเอาแดงจำกาวก่อนนะครับมันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะ อ่ามันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง นะครับ ปึ๊บ โอ้ เกจมิเตอร์มองไม่เห็น สังเกตเกจมิเตอร์นะครับ กาวมาอยู่กลางนะครับเอาสีแดงจำเขา จำจำกลางก่อน จำอย่างนี้เลย ใหม่นะครับ ไปครับตรงนี้นะ ดูนะครับ แดงจำกาว มันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ อันนี้ไม่ขึ้นนะ ข้างนี้ไม่ขึ้น สลับสลับสาย มันต้องขึ้น อ้าวเห็นไหมครับต้องขึ้นเห็นไหมสังเกตเคมิเตอร์นะ ปึ๊บมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่ง มันต้องขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะอ่า ไม่ขึ้นนะเห็นไหมครับ สลับข้างมันต้องไม่ขึ้นนะครับ อ้าวเห็นไหมครับสลับข้างมันขึ้นเห็นไหมครับ แสดงว่าชุดไฟสิบสองมันมีปัญหาอยู่นะครับ เห็นไหม ตัวนี้ ไม่ขึ้นนะ สลับมันก็ต้องขึ้นเห็นไหมครับ ตัวนี้ขึ้น สลับมันขึ้นเห็นไหมครับ แสดงว่าส่วนนี้มีโอกาส ซี พี ยู ช็อตนะครับ เดี๋ยวจะผ่าบอร์ดให้ดู นะครับ ก็ประมาณนี้นะ เราจะผ่าบอร์ดให้ดูก่อนนะครับเราจะมาทำอีกคลิปอีกคลิปหนึ่งให้ดู ครับ